สวัสดีจ้า FC เบิร์ดสุขุทุกคน เมื่อยละพี่น้อง ชวนกันหน้าเมื่อกับยังลุยต่ออยู่ พอแล้วพอแล้วเมื่อแล้วเมื่อนับแข่งกัน เมื่อยแห้งละพี่น้องเบิ่งดูได้ไปไหน
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ถ่ายพี่น้องตอนคุด สิมานับโชว์เอานี่ อันนี้ของกาหน้าพี่น้อง ของอ้นอยู่ในของ ฮ้อน เมื่อย เขย่าให้เบิ่ง มานับแข่งกันเลยพี่น้องไปนับอยู่เพื่อนพุ่นละ ว่าของไพ่สิได้หน่อยได้หลายเนาะ ตอนคุดน่ะเมาแต่คุดบ่ได้ถ่าย ไม่เท่าน้อยคลิปไม่เท่าน้อยด้วยพี่น้องเลือกคุดกิโล ไปเบิ่งอยู่เพื่อนพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยละ กระโดดกระมาได้ กระโดดกระมาเฮิงเตอว่าสิเมื่อยังบ่ได้เมื่อ <laughs> ยังลุยคุดอยู่บ่ยาบ่เศร้าอยู่สองพ่อเมีย มาหอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยไร นี่ก็
สบายดีพี่น้อง
โดดใส่แม่โลดนี่ไง
สวัสดีจ้าป่าลุง
หน้าจนแดงพี่น้องเอ้ยคุดกิโล เที่ยงบ่แม่เดียวนี่
โอ้ยมันก็เที่ยงแล้ว
ของกาหน้าเดี๋ยวสินับของกาหน้าให้เบิ่งกันเด้ออันนี้ของอ้น
มานับเส้นกันไผสิได้หลายก่อนกัน
นับของผัวก่อน
<laughs> อืม
หนึ่ง สอง
เออนั่นมันก็บ่เป็น
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
พุทธิโลเซ็งกันไผสิได้หลายเพิ่นว่า
12 13
มานับเซ็งกันบัดนี้
14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49
อย่าลิ้นอย่าลิ้นอย่าลิ้นเพื่อน
50 51 52 53 54 55 56 57 58 59
เบิ่ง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 
60 61 62 63 เบิดแล้ว63ครึ่งต้นซับ
14 โต
อ่ะ
ไหน
เด้ยังอยู่
65
65เด้
66
66มันมีขี้ดินนำเนาะ
คุดจิโร่พยายามเอาขู่ตั้งใส่อันไก่บนคุด
เออ
เก็บขี้ดินขึ้นน้ำ
เอาขี้ดิน
เนี่ย
อะไรก็66เนาะของเพิ่นเนาะ
66 โต
เบิดพี่น้องเอ้ย ที่ขี้ดินของ60 66
66
ของอ้นบ่ได้หักขับคาดีพี่น้องเอ้ย
มาหักก็ลงหันใส่หน้ามันก็ตายไม่ได้ยาก หักก็ลงหัน มันจังบัดใส่ขี่มันจังสำบายมันบกโคกเฮามันตายแล้ว
66บ่ของเพิ่น หนึ่ง สอง
ขามันขาด
สาม สี่
เออถึงขนาดโลกมันก็ตายดอก
ห้า
มันก็เต้นดอก
หก เจ็ด 11บ่
อืม
ขอหักแข่งดีกว่า
สอง
12 13 14 15 16 17
คนน้อยๆคนน้อยๆ
18
คนน้อยๆเอา
19
คิดอะไรนะคิดอะไรอ่ะไปสิจับผมจะคบจับอุ้ย อุ้ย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 
20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
โอ้
30 31 32 33
เนี่ยมันไม่ตาย
34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55
เดี๋ยวปีนลงด้วย
56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84
84พอหน้า66
ลื่นกันจากตัว
84จะ84เท่าหน้า66
ลื่นกันจากตัว
เจ้าก็ลื่น
ค่อยลื่นจากตัว
10ลื่น10ปลาย
ลื่น10อัน14
84กับ66
มาบวกกันดูวันนี้พอดีร้อยปลายตัวพี่น้องเอ้ย
ลื่น10ไปโต
แปะคอยได้84
ของพอหน้าได้ 66
เจ้าได้ 66มาบวกใส่กันดูจากตัว66กับ84เป็นเท่าไรแม่เจ้าผู้สมองจะไวนะ
66กับ84
150
ร้อยอัน
150
ร้อยห้าแม่นแหละสี่ใส่เฮอใส่หกก็เป็น10แล้วเป็น150โต
150ตัวพอดีสองผู้เมียได้150ตัวพี่น้องมื้อนี้ไปขุดโอ้ยคักยังอ่ะลุงแม่สิใส่ขี่ไปล้างขู่ให้แม่ไปแต่ตักน้ำใส่นี่พร้อมเด้อ
โอ้ได้หลายเติบเนาะ150เนาะ
150ของข่อยขุดมื้อวานนี่ก็75ตัว
75
วานซื้อเนาะ
เป็นไงกินเฮ้ย
สุดมาซื้อฮะ
อ๋อได้หลายอยู่พี่น้อง
74
พันกิน
ฮะพันดิบบ่
บ่แล้วเหรอใช้พันดิ
ขุดได้หลายขนาดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อาบน้ำมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
คน หลังจากกินคนก็ ง่ายต้มปนเพื่อแท้
มาอาบน้ำอาบน้ำเรียบร้อย
เฮ็ดสองเทื่อบ่แล้วสิเบิด เนาะ
กินแน่ปน
เลาะๆนี่ค่ะไปเฮาไปขุดอีกนี่ก็ได้อีก
ได้อีก
ได้ขุดอีกแรงบ่ายๆพักผ่อนแล้วก็พากันไปอีก
ไป 4-50 พอแล้ว ขุดแล้วนอกน้ำแข็งไว้เวลาเฮามาแส่กินก็สดคือเก่า คันเฮาอันเข้าช่องฟิตได้
มันตายไปเลยเด้ใส่น้ำมันตายแล้วสบายใส่มันบกครบมือ
ได้ใส่ขี้ไว้มันใส่ช่องฟิตไว้
ใส่ขี้เวียน
โอ้ยคุจิรอได้หลายขนาดพี่น้อง
พอมันบ่ตายมันกัดมือเจ็บเจ็บนี่เจ็บอยู่
เครื่องหนึ่งลูก ใส่เครื่องหนึ่งพอ
ไป
เอาคันชามตัวนั้นมาน้ำอีก
ไป ไปใส่ไป
ใส่ขี้ไว้ทอด
ชวนไปใส่ไป
ไว้ขั่วไว้ป่นพี่น้องเอ้ยไปขุดมายามกิโล
ชวนไปใส่ บักลาชวนไปใส่
จังหน่อยมันเลิกกว่านี้มันดินมันแข็งเลยขุดยากโอ๊ย
บักลาชวนไปใส่ไป นอนมาลูก นอนนะนอนข้าวเดี๋ยวหนึ่งแม่มาเว้าดังแล้วผัดก็เลยตื่นซะ
เดี๋ยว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 ลูก เดี๋ยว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  ใส่ขี้ก่อนอยู่กับแม่เฒ่าก่อนเด้อลูกเด้อ
ใส่สีก่อนเห็ดเนี่ยใส่สีก่อน
ใส่ขี้ก่อน
ปิดมือมันออก เป็นกินง่าย
โอ้ปีถอดมือว่าไปเลย
เอามือมันก็ปิดออกหมด
บ่
มือหนาๆมัน
เอาสีออก
กินง่าย
มันก็ง่ายคือกัน
พี่ช้างอาจีหล่อมันเป็นอย่างนี้
ตายลูกเอ้ย
ขาวสัน
น้องทองหันขุดเก่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อน้องทองนะจ๊ะ ขุดน้ำไม่น้อย
ไปนอนเนาะเนาะปะแม่จะไปนอนปะนอนข้าวเดียวหนึ่งเนาะ
ไปเอาไปนอนไป
ไปนอนเนาะชี้หูชี้ตาอยู่ปะน้องก็กินก็คือมดถิ่นข่อยมดเลย
เกี้ยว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  เห็นหน้าลูกมาไม่เมื่อยกันแย่งพี่น้องเอ้ย
นักก็น่าเห็นอื่น
ก็น่าเห็นอื่น มันขุดโฮมไว้โฮมไว้ใส่ถุงยาง ซื้อถุงห่อนมาไว้ก็ ไว้หายกิโลใส่
เจ้าสัตว์
ใส่เป็นบ่ลูก เอาในหัวกับในก้นเอาในหัวแล้วก็ในก้น บิดปีกออกแล้วก็หักคอมันนี่ นี่เอาขี้ในหัวมันนี่ออก แล้วก็มาเด็ดในก้นมันน้อยนึงดิ เฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดเบิ้งลองมึงดู เป็นบ่
ตัวหนึ่ง
ใส่ชนีไว้
ถ้ากลัวมันออก
4 กิโลนี่ก็ไว้ให้ไก่กินนี่ไก่ก็มักแท้ๆนะ
ถ้ากลัวมัน
เป็นบ่ลูกบ่เป็นระยะได้
บ่เป็น
เป็นละเศร้าแม่เฮ็ดเอง
อีแม่ฮักแนวใดแบบนี้
เจ้าบ่เป็นดอกลูกยายาแม่เฮ็ดเอง
เขียวแท้ ขี่มันคือเขียว
เป็นดอก
น่าเอียงเขียวเขียว ขี่ ขี่ขึ้น
แม่นบ่60 66บ่ของพนาได้
โดย
บวกมึงดูหนักเฮียนนะ
66
66บวก84
บวก84
4กับ4น่ะก็10
4กับ4 10
80กับอัน60บาทนะ
80กับ60
ก็140 มาใส่อีก10นะ150นี่ละป่ะ
140 แม่น
ซอยกันมันก็ได้หลาย
ไม่อีหยังเขียวเขียว
ขุดผู้เดียวก็
คันไปสามคนมาคุยต่อกันเด้
โอ้เฮงได้หลายแล้วลูก
ผมขอช่วยคุณหลายกว่าเลยพยายามมันเต้นไปเลย
คือฝรั่ง ไม้ลำเดียวดังพื้นดังไผ่นี่มันสิลุกบ่คันบ่หลายโดนลูก
ไม่ใช่
มันบ่ลุก มันต้องหลายโดนมันถึงจะลุก จะเข้าใจความหมายอยู่บ่ลูก เข้าใจว่าแนวใด
ต้องมีหลายคนถึงจะ ได้หลาย
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย
นั่งใส่ขี่จิโร่กันเด้อพี่น้องเด้อ ได้150ตัวพี่น้องสองผัวเมียกุจิโร่มัน
ได้150